สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการดูแลท่อนะ ในแบบ ของผมแล้วกัน อันนี้ยังเงาอยู่นะ นี่แค่เอาน้ำล้างเฉยๆนะครับ ก็คือ การ ดูแลท่อของผมนะ ใช้อันนี้นะครับ ครีมขัดเงา WENOL ขัดสแตนเลส ขัดทองเหลือง ขัดอะไรหมดนะครับ อันนี้มันเคลือบเงาด้วยนะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะก็จะออกทองทอง อันนี้คือมันยังไม่เป็นไรหรอก แต่จะเคลือบไว้เฉยๆนะครับ ก็เลย ทำคลิปให้ดู ว่ายังไงนะ ว่าผมดูแลยังไงนะ อันนี้2ปีแล้วนะ คอท่อผมยังเงาอยู่เลยนะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีครับ โฟม แล้วก็ ผ้าเช็ดอันนึง แล้วก็ครีม นี่นะ WENOL 3อย่าง เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรา ใช้ครีมนะ อันนี้มัน บีบลงไปเลยนะ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ ราคาอันนี้110กับ110 บาทนะ หลอดใหญ่อะ กี่กรัมนะ 100 กรัม หลอดใหญ่ 110 บาทนะครับ ใช้ไปเถอะ แล้วเราก็ลูบ ไปที่ท่อเรา เห็นได้ว่าคราบแดงมันจะออกเลยนะ ไม่เป็นไร อันนี้ มันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา เงาทองเหมือนเดิม เรา ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 4-5 นาทีนะ 5 นาทีอะ โดยประมาณนะ ให้มันทำปฏิกิริยากับไอ ตัวท่อเราก่อน แล้วค่อยเช็ดออกนะ อันนี้ผมจะเคลือบเฉยๆนะ นี่มันขัดได้นะครับ ขัดก็คือเอาผ้าหยาบๆหน่อย ถู นี่เราจะทิ้งไว้ก่อนนะ เราจะเคลือบไว้อย่างนี้แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน ครับ หลังจากเราทิ้งไว้แล้วนะ ก็ เรามาใช้ผ้าเช็ดกันนะ ผ้าก็ ซื้อแบบหยาบๆหน่อยนะ นี่ผมซื้อมาจากโลตัสนะ ผ้าแบบเนี้ยมันจะหยาบๆหน่อย แล้วก็ทนความร้อนนะครับ ไม่เนี่ย ไม่เปื่อยอะ เช็ดเลย นี่ ไอ้สีเหลืองๆมันจะออกไปนะ ที่เราเคลือบเงาไว้แต่แรกอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว พอเราสตาร์ทเดี๋ยวมันก็กลับมา สีทองเหมือนเดิม ขัดไปเลย ถ้าใครขยันหน่อยก็ขัดไปเรื่อยๆ นี่นะ แค่ขัดมันก็น่าจะเงาใช่ไหม เห็นความเงาปะ นี่ยังไม่ขัด นี่ขัดแล้ว ไอ้คราบดำๆพวกนี้จะหายไปด้วยนะ นี่คราบดำๆแบบนี้สามารถขัดได้นะครับ พอผมขัดเสร็จนะ ก็จะเงาอย่างนี้นะ แล้วผมจะลงอีกรอบนึง ลงอีกรอบนึง เช็ดไปเฉยๆอ่ะ อันนี้ไม่โดนมือไม่เป็นไรนะ สำหรับผมนะ แต่ทางที่ดีใส่ถุงมือดีกว่า แต่ที่เขาเขียนไว้ก็คือระคายเคืองผิวหนังนิดหน่อย นี่ ผมจะเช็ดไปอีกรอบนึงแล้วก็สตาร์ทให้มันแห้งไปเลย เหมือนเคลือบครับ อันนี้ สนิมไม่ขึ้นนะ จะได้ไม่เป็นสนิมหรือว่าคราบเหลืองๆนะ คราบดำด้วย มาสตาร์ทดูกัน นี่นะ เดี๋ยวเราปล่อยให้ท่อเย็นก่อนนะ แล้วค่อยใช้ผ้าเช็ดออกนะ ครับหลังเราปล่อยให้เย็นแล้วนะ นี่จะเป็นคราบขาวๆอย่างนี้เลย เห็นถึงความเป็นสีทองอย่างนี่เริ่มเงาทองขึ้นมาแล้วนะ เจอความร้อนก็จะทองอย่างนี้นะ ไอ้เจ้าครีมตัว Wenol เนี่ย เราจะเช็ดออกเลย นี่นะ ยังอุ่นอยู่นะ ยังร้อนอยู่หรอก ปล่อยทิ้งไว้แป๊บเดียว เนี่ย เช็ดออกให้หมด จะทิ้งไว้ก็ได้นะ แต่มัน จะดูไม่เงาเท่าไหร่ นี่สีทองเลยครับ นี่ขนาดเครื่องยังไม่ร้อน ยังไงล่ะ เงาวับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่การดูแลรักษาท่อของผมนะ นี่ด้วย Wenol นะ ไงสีทองขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเครื่องร้อนจะเป็นแบบสีทองทองเลยนะ แบบ เงากว่านี้ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะ